มาซื้อวันนี้เรามาเดินตลาดกันค่ะ ข้าวโพดต้มก็มีนะจ๊ะพร้อมทานเลยค่ะสุกแล้วนะจ๊ะ หัวมัน เขียงหมูจ้า อันนี้เรามาเดินตลาดสดกันนะคะอาหารทะเล กุ้งหอยปูปลานะจ๊ะ ไปค่ะ ไปค่ะ อันนี้ก็คือหัวหอมกระเทียมขีดละ10 บาทนะจ๊ะหอมกระเทียมขีดละ10 บาทแล้วก็ปลา ทูมันนะคะ โล40 บาทโล70 บาทโล60 บาทมีหลากหลายให้เลือกเลยจ้า ไปค่ะไปต่อกันเลยจ้า หมึกหมึกหมึก วันนี้มาเดินนะจ้าวันนี้มาเดิน ปลาค่ะปลากระพง
ก่อนนะจ๊ะ
ชมก่อนดูก่อนอันนี้กุ้งอะไรจ้าแม่ค้าจ๋า
กุ้งขาวกุ้งเลี้ยงจ้ะ
กุ้งเลี้ยง
น้ำกุ้งทะเลมีนิดเดียววันนี้
กุ้งทะเล กุ้งทะเลหมดแล้วเหรอเหลือแค่นั้นกุ้งทะเลขายไงคะ
เดียวแล้วจ้ะ โล300จ้ะ
โล300ครึ่งโล 150
ช่องอะไรกันนะพี่หนูเปิดช่องไปดูแล้ว อะไรเป็นพี่บรรจงใช่ไหม
ใช่มีไหม
ไม่เห็นแต่คลิปของผู้ชายหนูเข้าไปดู
อ๋อ คนละคนกันอันนั้นจงนั้นก็อยู่หาดใหญ่
แล้ว
จ้ะ
จงไหนอะหนูเขียนบรรจง family เนี่ยแล้วเข้าไปดู
เขียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อบรรจงภาษาอังกฤษใช่ไหมโอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูใหม่
ค่ะ จ้า เนี่ยจ้ะกุ้งแม่น้ำนะคะเพื่อนๆอันนี้กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำ400จ้าตัวใหญ่ๆเลยจ้าเพื่อนนี่เห็นไหม ตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้พี่จงเอากุ้งทะเลนะคะครึ่งโลจ้า วันนี้จะเอากุ้งทะเลนะคะไปย่างนะจ๊ะ กุ้งทะเลสดๆเลยนะจ๊ะเอาครึ่งโลจ้ากิน
วันนี้ มาสายหน่อยได้
คนเดียวกินคนเดียว นะคะเพื่อนๆพี่จงก็พามาดูแผงอาหารทะเลอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้พี่จงซื้อกุ้งนะคะอุดหนุนแม่ค้านะจ๊ะ วันก่อนเราก็มาทำที่แผงนี้นะคะรายการนะคะ ก็คลิปนี้ขอลงไลค์แต่เพียงเท่านี้นะคะชอบกดไลค์ใช้กดแชร์มาอุดหนุนแม่ค้าของเราด้วยนะจ๊ะที่ตลาดควนปริงนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย